สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ New Rich Card Game Channel นะครับผมวันนี้นะ เราจะมารีวิวนะครับผม BT-01 นะครับผมหรือ Booster Box 01 นะครับผมจาก Battle of ตลิ่งชันนะครับผมชุด Welcome ตลิ่งชันนะครับผมกล่องชุดนี้นะครับผมเป็น First Edition นะครับผมเป็นการผลิตครั้งแรกนะครับผม 1 กล่องนะครับผมมีการ์ดทั้งหมด 68 แบบนะครับผมและ ใน 1 กล่องนะครับผมมีการ์ดทั้งหมด 20 ซอง 1 ซองมีการ์ดทั้งหมด 5 ใบนะครับผมมาครับผมรีวิว unbox กันครับ สิ่งที่เราตามหาของชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นนนทกนะครับผมนนทกนิ้วเพชรนะครับผมที่เป็นระดับ Paper Rare นะครับผม1 carton นะครับผมมี 12 กล่องการันตี 1 ใบเท่านั้นนะครับผม มาดูกันครับผมว่าวันนี้เราจะได้นนทกนิ้วเพชรหรือเปล่านะครับผม แล้ว rate ในการออกนะครับผมใน 1 กล่องนะครับผมจะมี Ultra Rare 3ใบนะครับผมและมี Secret Rare 1ใบนะครับผมที่เป็นใบ PA หรือว่าระดับสูงสุดนะครับผมมาครับผม อ่ะเริ่มไปที่ซองที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ซองที่ 1 นะครับผม ก็จะเป็นจอมมังกาดนะครับผม นายรีบานตัวใหญ่พิเศษนะครับผมตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากเลยของ deck นรกนะครับผมเพราะว่าเขาดู cost 9เนาะเขาดูจะเยอะจริงๆแต่จริงๆแล้วเขามี gem ให้ถึง4เลยนะครับผม ไปครับผมตีพ่อนะครับผมใน Battle Phase สามารถ ถ้าอวตารที่สวมใส่กับใบนี้ทำลายอวตารอีกฝ่ายสำเร็จนะครับผมสามารถอยู่ในสภาพตื่นได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ว่าถ้าใบนี้ตกลงหลุมนะฮะไม่ว่าจะผลของธรณีสูบหรืออะไรก็ตามนะครับผมหรือการทิ้งลงไปนะครับผมหรือการใช้จ่ายเป็น cost นะครับผมฝ่ายเราจะเสีย life 1นะครับผมและเป็น life card ครับไม่นะแม่และใบสุดท้ายเป็นใบ โอ้เป็น rare นะครับผมอันนี้คือการ์ดระดับ rare นะครับผมวิธีการดูนะตัวการ์ดจะไม่เป็นฟอยล์นะครับผมแต่ว่าขอบการ์ดนะครับผมตรงขอบตรงนี้นะขอบ cost ขอบ gem ขอบ power นะครับผมขอบชื่อจะเป็นสีทองอันนี้คือการ์ดระดับ rare ธรรมดานะครับ ไปต่อซองที่2ครับผม ขออภัยฮะอุ้นลูกเสือครับ แม่กบ แล้วเป็นเฮ้ย เหมือนจะเป็น SCR นะครับผมมาแล้วฮะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเลยนะครับผมโหมาตั้งแต่ซองที่2เลยนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันท้ายคลิปนะครับผม ไปครับประมาทร่วมนะใบใหม่นะครับผมสำหรับ deck นรกนะครับผมรัฐทุยนะอีกหนึ่ง meta ที่น่าสนใจลูกแม่สีนวลนะครับผมไม่นะเบิ้มแล้วใบหลังเป็น โอ้โหเข่าไกลลาสเอียงนะครับผม ระดับ rare นะครับผม ไปกันต่อครับผม ตีแม่นะครับผมมีตีพ่อแล้วก็ต้องมีตีแม่นะครับผมตีแม่นะเป็นการ์ดติดนะครับผม เป็นเวทติดนะครับผม power +2 ให้กับ อวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับผมแต่ถ้าการ์ดใบนี้ตกลงสู่นรกนะครับผม life เราจะ-1เลยนะครับผมอ่ะตีแรงขึ้นจริงแต่ก็มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับผมอูดลูกเสือครับผมไม่นะโปโป้แล้วเป็น จ่ามะนาวนะครับผมถ้าการ์ดเป็นฟอยล์แบบนี้แต่ไม่มีขอบทองแบบนี้เรียกว่าระดับ super rare นะครับผมหรือ SR นะครับผมเป็นจ่ามะนาว SR นะครับผม บางทีหลาย ๆ ท่านอาจจะยังสงสัยว่าเอ้ยการ์ดแบบไหนเรียกระดับแบบไหนนะครับผมยมทูตครับหมอมาแล้วเมื่ออวตารจะถูกทำลายอวตารตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายนะถือเป็นอีกหนึ่งใบที่แก้การ์ดอุบัติเหตุได้ดีเลยนะครับผม ไม่นะพ่อแล้วใบสุดท้ายเป็นโรงพยาบาลนะครับผมนี่เป็นระดับ rare นะครับผมตัวการ์ดไม่ฟอยล์แต่ขอบเป็นสีทองนะครับผม ไปครับผมไปต่อกับซองที่4นะอุ้ยโอ้โห ลูกกบครับผมมวยทะเล เทวดาตำรวจนะครับผมไม่นะแม่แล้วเป็นพระเวสสุกรรมนะครับผมมาระดับ rare นะครับผมระดับ rare ธรรมดานะฮะ รีวิวไปกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมครูวีรชัยเจ้าของร้านชาบูจ่าแดงเดือดไม่นะรู้และเป็นรัฐทุยพ่อพันธุ์นะครับผมระดับ rare นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ทำให้เรียกรัฐทุยนะเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม มาครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราตามหาของชุดนี้นะก็จะเป็นความเจริญนะครับผมแหม ขอให้ได้ขอให้เจอหน่อยฮะนารีบานตัวใหญ่พิเศษไม่นะเบิ้มและเป็นรัฐทุยนางพญานะครับผมอันนี้นะครับผมระดับ ultra rare นะครับผมวิธีการดูระดับ ultra rare แบบที่ผมบอกเลยนะตัวขอบจะมีสีทองนะครับผม ตรงนี้ฮะตรงค่า cost ค่า gem นะจะเป็นสีทองนะและตัวการ์ดจะเป็นการ์ดฟอยล์แบบนี้นะครับผมหรือ holo นะครับผม อันนี้คือระดับ ultra rare ใบที่1มาแล้วฮะ ไปต่อครับผมตีพ่อแบงค์เทคนิคปทุมถู หนุมานครับผมไม่นะโปโป้และเป็นมาแรงปอเลื่อยยนต์นะครับผมระดับ rare ครับ ขอลุ้นเบิ้ล paper rare หน่อยนะรัฐทุยครับผมตีแม่ ไม่นะพ่อและเป็นนีโม่ครับผม rare นะครับผม ลูกแม่สีนวลครับผมประมาทร่วมครับแม่กบครับผม ไม่นะแม่และเป็นสุวรรณนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเสริมของ deck นรกนะครับผมระดับ super rare นะครับผมความสามารถนะครับผมจุตินะเมื่ออวตารตัวนี้ถูกอัญเชิญลงสนามแบบจ่าย cost นะครับผมสามารถสอดแนมนะฮะดูการ์ดใบบนสุดของ deck 5ใบนะครับผมหากการ์ดเหล่านั้นมีพญายมหรือนายนิรยาบาลสามารถเลือกขึ้นมือได้เลย1ใบนะครับผมส่วนที่เหลือนำไปไว้ใต้ deck นะครับผมเป็นอีกหนึ่งใบที่ เก่งมากๆและเป็นตัวเสริมของ deck นรกได้อย่างดีเลยนะครับผม ไปกันต่อครับนายนิริบาลเต๋าครับยมทูตหมอมาแล้วไม่นะลูกและเป็นพี่โดนะครับผมโอ้โหพี่โดราเอมอนนะฮะ 2.0 นะครับผมระดับ rare นะครับ ตอนนี้นะ SR เรามาแล้ว2ใบนะครับผม super rare ออกมาแล้ว2ใบนะเป็นจ่ามะนาวกับสุวรรณนะครับผม ultra rare มาแล้ว1ใบนะครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม สารวัตรตำรวจสัมภเวสีลูกกบมวยทะเลไม่นะเบิ้มและเป็น ลูกค้าชาบู เป็นสิ่งตัวที่อยู่ใน deck มนุษย์และจ่ายค่าคอร์สได้ดีเลยนะครับผมจ่ายคอร์ส2ลง power 2ก็ติวดีก็ใช้ได้แถมเป็น gem ให้ได้อีก4เก่งมากๆนะครับผมลูกค้าชาบูนะฮะ เทวดาตำรวจครับผมแบงค์เทคนิคปทุมทูครูวีรชัยไม่นะโปโป้และเป็น โทสกันนะครับผมยักษ์ที่ตุ๊ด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 เมียพระอิศวรนะครับผมเป็น only one นะครับผมระดับ ultra rare นะครับผม ultra rare ใบที่2มาแล้วฮะ เจ้าของร้านชาบูครับผมรั้วของชาติจ่าแดงเดือดไม่นะพ่อและเป็นโอ้โหเฟนริวนะครับผมระดับ rare ครับ จอมมังกาครับผมตีพ่อ นายรีบานตัวใหญ่พิเศษนะครับผมไม่นะแม่และเป็นเพื่อลูกค้านะครับผมความสามารถเส้นไหว้นะครับผมทำลายจากสนามลงนรกนะเลือกอวตารนะครับผมที่มีค่าคอร์ส2นะครับผมบนสนามเรา1ใบ อ๋อที่เป็นเผ่านะเผ่านะครับผมเป็นเผ่านะบนสนามเรา1ใบจั่วการ์ด deck 3ใบแต่เธอนั้นจะเชิญได้แค่อวตารที่เป็น เผ่าที่เป็นเจ้าบุญทุ่มทั้งหลายนะฮะ ไปกันต่อครับผม อูดลูกเสือครับผมแม่กบครับรัฐทุย ไม่นะลูกและเป็นสารพระภูมิ SR นะครับผมSR ใบที่3มาแล้วครับ เหลืออีก3ซองสุดท้ายนะครับผมมาดูฮะว่าเราจะได้อะไรเพิ่มอีกไหมครับนายนรีบานเต๋าไม่นะเบิ้มและเป็น เจ้ากราดียังไงนะครับผม ใบนี้นะครับผมถือเป็นอีกหนึ่งใบเก่งเลยนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีเลือกอวตารที่โจมตีที่ประกาศนะครับผมเลือกอวตารที่ประกาศโจมตีส่งลงนรกเลยนะครับผมถือเป็นอีกหนึ่งใบเคาน์เตอร์ที่เก่งมากๆและทุกคนตามหาใบนี้เลยนะครับผมเป็นเวทสวนกลับนะระดับแรกนะครับผม ไปกันต่อครับผม หนุมานชาญสมรรั้วของชาติยมมาทูตไม่นะโปโป้และเป็นเข่าไก่ลาดเอียงนะครับผมระดับแรนะฮะ แล้วซองสุดท้ายนะครับผมถ้า rate ไม่ผิดพลาดเราจะต้องได้รับ ultra rare เพิ่มอีกหนึ่งใบนะฮะ ลูกกบครับผมไม่นะพ่อและเป็น โอ้โห เป็น rare ธรรมดานะครับผมทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย อ่ะอวตารที่เป็นแมลงสัตว์รัฐทุยคน power +1นะครับผมถือเป็นหนึ่งใบที่เก่งเหมือนกันนะครับผมมาฮะคราวนี้เรามาลุ้นใบ secret ของเรากันนะครับผมว่าใบ secret ของเราจะเป็นอะไรนะครับผมไปครับแม่กบครับ อูดลูกเสือแบงค์เทคนิคปทุมถู ไม่นะลูกแล้ว SCR ที่เราได้3 2 1เป็นสุวรรณนะครับผมโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่สำหรับ deck นรกเนี่ยไม่ควรพลาดในการใส่เลยนะครับผมสุวรรณนะครับผม แล้วพี่ๆท่านใดนะครับผมได้เปิดบล็อกชุดนี้กันไปแล้วบ้างไหมครับผม ใครที่เปิดได้อะไรนะครับผมมารีวิวแล้วก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้กลับมาเจอกับ Battle of ตลิ่งชันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนท่านใดนะที่สนใจอยากจะซื้อบล็อก BT-01 นะสามารถทักมาที่เพจ Facebook นะครับผม New Rich Card Game ได้เลยนะครับผม ทาง New Rich Card Game นะครับผมยังมี BT-01 จำหน่ายอยู่นะครับผมเป็นชุด First Edition นะครับผมแล้วไว้พบเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ